สวัสดีครับอ่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนี่ค่ะมาพบกับกิบบี้
เนสึครับ
กับรายการ
Oh e chic นั่นเองครับ
New Station นั่นเอง
ก็แล้วฮะ กลับมาพบกันกลางสัปดาห์แบบนี้
แน่นอนนะคะว่ากลางสัปดาห์แบบนี้นะคะ เราสองคนมีกิจกรรมสนุกๆกับ Oishi มาฝากเพื่อนๆแน่นอน
ซึ่งวันนี้เป็นวัน
เว้นเดย์
เว้น day นั่นเองครับเพื่อนๆครับซึ่งเว้นความเครียดไว้เลยเพราะวันนี้พี่กิ๊ฟมีอะไรมาฝากครับ
เออ ใช่แล้วก็มา ผ่อนคลายนิดนึงกับเกมที่เรียกว่า
อืม
Shake Me to Japan
อ่าเป็นกิจกรรมดีๆของ
เออ
Oishi อีกหนึ่งกิจกรรมครับ Oishi Singing Battle นั่นเองครับ
โอ้โห อันนี้ต้องแบบเสียงดีนิดนึงเนอะ
อ่า
อย่างเงี้ย
ต้องขอบอกว่าตอนนี้นะฮะเราได้ตัวผู้ชนะแล้วพี่กิฟ
จริงไหมเนี่ย
จริงครับอยากรู้ไหมว่าเป็นใคร
อยาก
นั้นเราไปดูหน้าตาผู้ชนะกันเลย
ใช่คนที่แชร์หรือเปล่า
จะรีบไปไหนล่ะครับเนสือเรามาดูบรรยากาศวันคัดเลือกกันก่อนดีกว่าครับว่าเพื่อนๆมีดีอะไรมาโชว์กันบ้าง แต่ละคนแอคท่าถ่ายรูปกันเด็ดๆทั้งนั้นเลย ไม่รู้ว่าเวลาเข้าห้องอัดจะโชว์พลังเสียงกันได้ดีแค่ไหน สำหรับรอบคัดเลือกก็มีเพื่อนๆมาเข้าร่วมประกวด Oishi Singing Battle กันมากกว่า สองร้อย คนนะครับ พลังเสียงของเพื่อนๆทั้ง สองร้อย คน เล่นเอาคณะกรรมการมึนไปเลยใช่ไหมครับ แล้วก็มาถึงวันแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกันนะครับ บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น เพราะมีเหล่า เอ็ม ซี รุ่นหนึ่งและน้องๆ Singing Battle ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสนุกสนาน เพื่อนๆทั้ง ยี่สิบ คนที่ผ่านเข้ารอบต้องมาขึ้นร้องเพลงบนเวทีต่อหน้ากรรมการทั้ง ห้า ท่าน
ก็คนไม่สวยทำอะไรก็ผิดเสมอ ไม่เคยเข้าตา
ไม่ต้องเจ็บ ต้องทรมานกับการลืมภาพเธอ
ให้ความจำโดนทำร้ายให้สมองกระทบกระเทือน
ให้กลายเป็นคนเลอะเลือนลืมความทรงจำที่เตือนว่าเคย รักเธอ
อรวีศรีชำนาญครับ โอ เอส บี หนึ่งแปดสองครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนั่นหมายความว่า
และนี่แหละครับ สาวน้อยเสียงทรงพลัง ที่เอาชนะการแข่งขัน Oishi Singing Battle ไปได้ ไปฟังความรู้สึกของน้องกันเลยครับ
ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมของทาง Oishi ค่ะ คืออย่างแรกเราก็ได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ได้รู้จักคนอื่นเพิ่มมากขึ้น ภูมิใจมากๆกับรางวัลที่ได้มา แล้วก็อยากจะขอขอบคุณทาง Oishi ค่ะ พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะที่คอยดูแลแล้วก็ ใส่ใจพวกเราผู้เข้าประกวดทุกคนค่ะ
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานนี้ ไม่ว่า ผมจะได้ที่หนึ่งผมไม่ได้ที่หนึ่งยังไงวันนี้ผมทำเต็มที่ผมได้ชนะใจตัวเองเรียบร้อยไปแล้วครับ
ที่ได้มาวันนี้ก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆใหม่ทุกคนนะคะ ก็ทุกคนก็เป็นกันเองค่ะ อยากให้เพื่อนๆที่มีความสามารถนะคะ ติดตาม ข่าวสารนะคะทาง Oishi News Station นะคะ ก็คือจะมีกิจกรรมให้เราร่วมมากมายอย่างเช่นใครมีเก่งทางด้านเต้นก็เต้น ใครมีทางด้านร้องก็ร้อง
แม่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 แหมแต่ละคนนอกจากเสียงดีแล้วยังคารมคมกริบอีกต่างหาก แต่ยังไงก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้สักนิดหนึ่งนะครับ กิจกรรมทั้งหมดในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขัน เพราะมากกว่ารางวัลก็คือมิตรภาพที่ได้รับ สำหรับเพื่อนๆที่มีความสามารถในด้านต่างๆ สนใจกิจกรรมไหนก็ลองเข้ามาดูได้ที่ Oishi New Station บน Facebook นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ
เย้ เป็นไงใช่คนที่เชียร์ป่ะ
คนที่ฉันชนะเชียร์ด้วยแหละเอ้ย
คนที่เชียร์หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่เขาชนะด้วยแหละ
คนที่ชนะเชียร์
เออ
คนที่ชนะฉันเชียร์
เออ เออ
นี่ครับกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมของทางโออิชิเราเลย
แน่นอนแล้วตลอดหลังจากนี้อีกเป็นทางหลอดทั้งปีเนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆมาแน่นอน
ตลอดทั้งปีเลยนะฮะเราจะมีกิจกรรมอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบตลอดเลยฮะเพื่อนๆนะติดตามเราสองคนนะฮะและเราจะนำกิจกรรมดีของทางโออิชิมาอัปเดตให้เพื่อนได้ทราบกันตลอดเวลาเลยครับ
เออ ใช่ แน่นอนนะคะเราอยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกร่วมสนุกกันเนาะเพราะว่าเนี่ยหลังจากสนุกแล้วเนี่ยยังได้รับของรางวัลดีๆอย่างนี้ไปด้วย
อ่า ของรางวัลสุดล้ำนั่นเองครับเพื่อนๆฮะ
เออหลังจากนี้ล้ำกว่านี้อีกนะ
อ่ะจริงแต่ว่าพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มีอะไรครับ
อ้าว พรุ่งนี้เรามีน้องสาวสุดน่ารัก
สุดน่ารักสุดสวยคนหนึ่งเลย
นะคะ เออน้องเบลของเรานะคะจะพาไปสยาม
อ่า พาไปสยาม
เออไปอัปเดตแฟชั่นที่กำลังฮิตมากๆตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับเพื่อนๆฮะพรุ่งนี้นะน้องเบลน้องสาวสุดสวยของเรานะจะพาบุกตะเวนที่สยามเลยเพื่อหาร้านชิคๆร้านแนวๆนะ
เออ เออ
กับการอัปเดตเทรนเทรนด์แฟชั่นฮะในช่วงนี้เลยว่าเทรนด์ไหนกำลังมาแรงกำลังโดนในตอนนี้ครับเพื่อนๆติดตามเลยนะฮะ
แน่นอนว่าพรุ่งนี้นี่ห้ามพลาดเลยทีเดียว
แต่วันนี้ครับหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องขอตัวไปสยามบ้าง
อืม ใช่เดี๋ยว
ไปหาซื้อเสื้อผ้าหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่สวยเท่าน้องเบลไงเออ
อ่านะฮะหมดเวลาแล้วครับผมเนสื่อครับ
กิบบี้ค่ะ
เราสองคนขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ครับไปสยามกัน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไป
ซื้อเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้านิดนึงไป